Mission To The Moon Podcast brought to you by ศศิ Mousse Mellow Foundation Powder สวยเร็ว ปิดเนียน คุมมันนาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับโรบิทานุสาหะครับผม วันนี้จะมาคุยเรื่องของเสียงครับ แต่ว่าอยากจะมาชวนคุยในประเด็นเรื่องของความเครียดจากเสียงในที่ทำงานนะครับพอพูดแบบนี้หลายคนก็อาจจะนึกภาพออกมาเลยนะบางทีแบบรูปเอ่อแบบภาพที่ทำงานลอยขึ้นมาเลยว่าเออมีหลายครั้งเนี่ยที่เราพยายามที่จะเหมือนกับโฟกัสจะทำอะไรบางอย่างแล้วมันมีเสียง เอ่อไม่พึงประสงค์ในจังหวะนั้นโผล่ขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเอ่อเป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันในที่ทำงานไม่ว่าจะทำงานจากที่ไหนก็ตามไม่ใช่เฉพาะจากออฟฟิศอย่างเดียวนะครับจริงๆต้องบอกว่าทำงานจากที่บ้านหรือทำงานจากข้างนอกเนี่ยก็มีประเด็นนี้เหมือนกันนะครับอ่ะผมมาคุยกันถึงเรื่องของความเครียดจากเสียงในที่ทำงานนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ คือ ต้องบอกว่าความเครียดเรื่องเสียงเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้เป็นความเครียดจากจากเรื่องงานโดยตรงเวลาเราพูดถึงความเครียดจากเรื่องงานเราจะนึกถึงความกังวลงานไม่เสร็จนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะชวนคุยเรื่องว่าเสียงรอบตัวพวกนี้เนี่ยมันส่งผลถึงความเครียดของเราได้ยังไงบ้างนะฮะ ก่อนที่จะเล่าว่าเสียงรบกวนนั้นส่งผลต่อสุขภาพและประสิทธิภาพของการทำงานอย่างไรเนี่ยนะครับผมต้องขอเล่าก่อนว่าความจริงแล้วเนี่ยเสียงรบกวนมันมีอยู่ทุกที่เนาะนะฮะตั้งแต่สถานที่ที่มีเสียงดังๆนะครับอย่างริมถนนใหญ่นะฮะสถานที่ก่อสร้างนะครับ ไปจนถึงเสียงคนคุยกันในที่ทำงานซึ่งก็อาจจะไม่ได้ดังมากนะฮะแต่ก็เป็นเสียงรบกวนประเภทหนึ่งได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับบริบทว่ามาตอนไหนนะครับหรือแม้แต่เสียงทีวีในบ้านของเราเองเนี่ยนะฮะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวขอเน้นโดยไม่รู้ตัวนะฮะคือบางทีเนี่ย เอ่อเสียงพวกนี้เนี่ย สร้างความเครียดให้กับเราแต่ว่าเราไม่รู้ฮะ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้เหมือนกัน แล้วก็พอนานวันเข้าแน่นอนมันส่งผลต่อสุขภาพแล้วก็ productivity ในการทำงานของเราได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ เอาผมยกตัวอย่างเสียงรบกวนเอาเป็นเรื่องที่เราอาจจะ คุ้นเคยกันละกันนะฮะเสียงรบกวนจากเครื่องบิน นะฮะเสียงรบกวนจากเครื่องบินเนี่ยต้องบอกว่า ส่งผลต่อสุขภาพของผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียงสนามบินหรือว่าเส้นทางที่เครื่องบินบินผ่านในระยะต่ำเนี่ยนะครับ ได้เยอะพอสมควรทีเดียวนะฮะมันมีงานที่วิจัยที่บอกว่าเอออาจจะเป็นสาเหตุเรื่องของโรคหัวใจความดันโลหิตสูงหรือการเพิ่มฮอร์โมนความเครียดนะฮะอาจจะเป็นสาเหตุของการนอนไม่หลับด้วยนะครับเราก็จะได้ยินเรื่องนี้กันอยู่ค่อนข้างบ่อยนะครับ เสียงจากการจราจรนะครับ การจราจรเนี่ยเป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดมลพิษทางเสียงมากที่สุดนะฮะซึ่งก็ เรียกว่าเป็นปัญหาคู่กับคนที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่แหละนะครับก็ถ้าเรามีบ้านติดถนนหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ที่เสียงการจราจรเนี่ยมันค่อนข้างดังนะฮะก็จะ ก็จะส่งผลต่อเราได้นะครับแม้ว่าเสียงจราเสียงการจราจรที่มาจากระดับเสียงที่ไม่ได้สูงมากนะฮะแต่ว่ามันต่อเนื่องนะฮะก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพอยู่ดีนะครับเอ่ออาจจะนำไปสู่โรคหลอดเลือดหัวใจหรืออาการซึมเศร้าได้นะฮะ เสียงจากสภาพแวดล้อมภายในบ้าน นะฮะ หลายคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าบ้านของเราเอ่อเสียงดังถึงขนาดส่งผลเสียต่อร่างกายได้เลยเหรอเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า จริงอยู่ครับว่าที่ระดับเสียงในบ้านของเราในส่วนใหญ่ก็ไม่เกินค่ามาตรฐานหรอกก็เรียกว่า คงจะไม่นับว่าเป็นมลพิษทางเสียงโดยตรงได้แต่กิจกรรมบางอย่างในบ้านนะฮะ ก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของความเครียดของเราได้เช่นกันนะครับเช่น เสียงของทีวีที่เปิดไว้ตลอดหรือว่ามีคนคุยกันตลอดทั้งวันนะฮะ ระดับเสียงพวกนี้เนี่ย เป็นสาเหตุของความเครียดได้นะครับแล้วก็เป็นภัยคุกคามต่อสมาธิ โดยเฉพาะในเด็กเล็กๆนะครับส่งผลต่อพัฒนาการด้านสมองด้วยนะครับ ส่วนเสียงในที่ทำงานที่เรานึกถึงโดยทั่วๆไปนะฮะซึ่งก็จะเป็นหัวข้อหลักที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็มักจะเป็นเสียงเกิดจากพวกคนคุยกันนะฮะเสียงโทรศัพท์ นะครับเสียงเอ่อปรินเตอร์นะฮะปรินเตอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้ปรินเตอร์มีมีหลายแบบนะหลายคนอาจจะเอ่อนึกถึงปรินเตอร์ที่เราใช้แบบที่เป็นเลเซอร์ปรินเตอร์พวกนั้นจะเสียงไม่ค่อยดังมากแต่มันมีปรินเตอร์บางอย่างครับปรินเตอร์ dot matrix เสียงดังนะที่ไว้ปรินพวกบิลเนี่ยนะฮะหรือว่าพวก เอ่อเสียง อุปกรณ์ต่างๆเช่นเครื่องถ่ายเอกสารเป็นต้นนะฮะเสียงแอร์เสียงคีย์บอร์ดนะฮะ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเสียง notification ของคอมพิวเตอร์เราเองนี่ก็ถือว่าเป็นเสียงอันหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยนะเสียงแบบไลน์เด้งเสียงไอ้นู่นไอ้นี่เด้งต่างๆนานานะครับซึ่ง ยิ่งยุคนี้เนี่ยนะฮะการทำงานเป็นแบบ open space มากๆนะครับก็คือคือมันไม่มีฉากกั้นไม่มีอะไรเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นการออกแบบออฟฟิศในยุคใหม่เนี่ย คือมันก็มีข้อดีนะฮะต้องบอกว่าออฟฟิศกับ open space นี่ก็มีข้อดีเยอะนะครับหลายที่ก็ใช้กันเพราะว่า พนักงานเนี่ยได้ได้มีโอกาสทำทำงานด้วยกันมากขึ้นนะฮะแชร์ไอเดียกันง่ายขึ้นแต่สิ่งที่ตามมาหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ พนักงานเนี่ยจะขาดความเป็นส่วนตัวทางด้านเสียงนะฮะความเป็นส่วนตัวทางด้านเสียงเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเป็น topic ที่ถูกนำขึ้นมาถกเถียงกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับความว่าคำว่าขาดความเป็นส่วนตัวทางด้านเสียงเนี่ยมันหมายถึงอะไรฮะมันหมายถึงอย่างนี้ครับ หมายถึงว่าเหล่าคนที่ทำงานในในที่ทำงานโดยเฉพาะที่ทำงานแบบ open space เนี่ย พวกเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งที่ตัวเองจะได้ยินหรือไม่ได้ยินได้นะฮะซึ่ง ศาสตราจารย์สตีเฟน สแตนฟิลด์นะครับเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตเวชที่ Queen Mary University of London เนี่ยก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเสียงที่ไม่พึงประสงค์ที่เราควบคุมไม่ได้เหล่านี้เนี่ยนะครับ สามารถทำให้เรารู้สึกโกรธได้แบบเดียวกับเวลาที่เราถูกรุกล้ำความเป็นส่วนตัวเลยทีเดียว นะฮะ และสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนเหล่านี้เองที่ส่งผลต่อสุขภาพและประสิทธิภาพการทำงานของพนักงาน มีกรณีศึกษาจาก Steelcase และ Ipsos นะครับว่าพนักงานจะเสียเวลามากถึงแปดสิบหกนาทีต่อวัน เนื่องจากถูกเสียงรบกวนมา distract จากการทำงานทำให้เสียสมาธินะครับการศึกษาจาก Danish Technical University พบว่าเสียงรบกวนจะลดประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานลงได้ถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับถ้าลองคิดดู ในมุมมองนี้นะครับ นอกจากนี้การศึกษาจาก Queen Mary University of London เนี่ยก็ได้กล่าวว่าการมีเสียงรบกวน จากรอบข้างมากเกินไปในขณะที่เรากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่เนี่ย ทำให้สมองของเราเนี่ยต้องใช้ความพยายามในการ ทำสิ่งนั้นมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวพูดง่ายๆคือต้องพยายามโฟกัสมากขึ้น แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจเสียงเหล่านั้นเลยก็ตามนะฮะแต่มันก็ทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นอยู่ดี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าของพวกนี้เนี่ย โอ้มันส่งผลกระทบต่อ productivity เรื่องการทำงานมากทีเดียวนะฮะ มีตัวอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจและสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างเห็นภาพมากๆนะครับก็คือการทดลองที่ตีพิมพ์ในวารสาร The Journal of Applied Psychology นะครับ เขาทดลองเรื่องนี้แบบนี้ฮะ เขาแบ่งพนักงานออกเป็นสองกลุ่มโดยกลุ่มหนึ่งเนี่ยถูกควบคุมให้ได้รับความเข้มเสียงต่ำๆนะครับที่ออกแบบมาเพื่อจำลองเสียงที่คนจะได้ยินใน Open Space Office เป็นเวลาสามชั่วโมง กับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ออยู่ในสถานที่ที่เงียบสงบนะฮะไม่ได้มีเสียงรบกวนแบบนั้นเนี่ยสามชั่วโมงเท่ากันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาพนักงานทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับกลุ่มแรกที่อยู่ในเสียงรบกวนต่ำๆกลุ่มที่สองที่ไม่มีเสียงรบกวนเนี่ย มารับโจทย์ ไปเป็นปริศนาให้แก้นะครับซึ่งโจทย์เนี่ย ก็ดันเป็นโจทย์ที่ออกแบบมา ให้ไม่สามารถแก้ได้ด้วยนะครับผลก็คือพนักงานกลุ่มที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เงียบมาก่อนเนี่ยจะมีความอดทนในการลองแก้โจทย์ไปเรื่อยๆนะครับในขณะที่พนักงานกลุ่มที่ได้รับเสียงรบกวนมาเนี่ยจะยอมแพ้ไป หลังจากพยายามได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าแม้พนักงานจะได้รับเสียงรบกวนเพียงแค่สามชั่วโมงเนี่ย แต่ก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของพวกเขาได้เราลองนึกภาพว่าหากเราได้รับเสียงรบกวนจากที่ทำงานตลอดทั้งวันติดต่อกันอย่างยาวนานเนี่ยผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับส่วนตัวเราคิดว่ายังไงก็คงจะไม่ดีแน่ๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ ที่จะ ลดหรือว่า ป้องกันเรื่องเหล่านี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับตรงไปตรงมามีห้องเงียบนะฮะซึ่งตอนนี้บางบริษัทก็มีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นห้องปลอดเสียงนะครับห้องหรือที่เรียกว่าห้องเงียบเนี่ยนะครับให้พนักงานใช้โดยเฉพาะนะครับเพื่อสำหรับทำงานที่ต้องโฟกัสมากๆนะฮะ ก็จริงๆต้องบอกว่าห้องเงียบเนี้ย มีในหลายที่นะฮะบริษัทสมัยใหม่เนี่ยก็เริ่มใช้กันนะครับแล้วก็เงียบต้องเงียบจริงๆนะฮะก็คือสงวนไว้สำหรับคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยต้องโฟกัสกับการทำงานที่ไม่ต้องใช้เสียงเลยนะครับ หรือบางที่เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เสียงดังๆเช่นคุยโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะมีสิ่งเรียกว่า phone booth นะฮะก็คือคุณไปอยู่ในตู้เนี่ยแล้วก็คุยโทรศัพท์ไปนะฮะอันนี้ก็คือกลับกันก็คือเสียงจะไม่ออกมารบกวนคนอื่นนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันก็เนี่ยเป็นสองทิศทำได้สองแบบนะฮะบางบริษัทก็มีทั้งสองแบบเลย อันที่สองเนี่ยนะฮะมีอีกอันหนึ่งก็น่าสนใจนะเปิดเพลงคลอนะฮะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ Harvard Business Review บอกว่าจริงๆในการเปิดเพลงคลอเบาๆก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เราเสียสมาธิน้อยลงนะครับเพราะต้องบอกก่อนว่าเสียงไม่ใช่เป็นสิ่งที่รบกวนเรานะฮะ อย่างเดียวนะคือคือไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะรบกวนเราหมดนะครับมันมีเสียงที่เรียกว่าเสียงไม่พึงประสงค์ต่างหากนะที่รบกวนจนเราไม่มีสมาธิ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าเสียงบางอย่างก็ดีเหมือนกันนะครับบางคนที่เปิดเพลงขณะทำงานฟังเพลงที่ชอบไปด้วยเนี่ยทำงานไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่าสมาธิดีกว่าหลายคนก็เป็นแบบนั้นนะฮะ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบไปทำงานที่ร้านกาแฟแล้วก็เสียบหูฟังเพลงไปด้วยนะครับเอ่อเพราะว่าเสียงโดยรอบของร้านกาแฟเนี่ยมันอาจจะเป็นเสียงที่ฟังแล้วเสียสมาธิแต่ว่าบรรยากาศชอบคือชอบชอบบรรยากาศ vibe ของร้านกาแฟแต่ว่าอยากฟังเพลงของตัวเองนะฮะ หรือบางคนเนี่ยเปิดพวกเสียง white noise ก็มีนะฮะอันนี้ไป search ได้ในพวกเอ่อสตรีมมิ่งที่คุณใช้เนี่ยก็จะมีหมดเลย search คำว่า white noise เนี่ยก็จะมีเอ่อ playlist ให้เลือกเต็มไปหมดเลยเนี่ย ก็เป็นเสียงที่มีความถี่คงที่นะครับเช่นเสียงฝนตกนะฮะเสียงฝนตกเสียงธรรมชาติพวกนี้นะจะมีลักษณะความเป็น white noise นะครับ ซึ่ง เสียงคลื่นที่มีลักษณะพิเศษ ที่มีความคงที่เหล่านี้เนี่ยจะช่วยลดเสียงรบกวนที่เราไม่ต้องการนะครับแล้วก็ยังทำให้สมองเราผ่อนคลายอีกด้วยนะฮะ อันที่สามเนี่ยนะครับคือหาวัสดุซับเสียงมาติดนะครับบางออฟฟิศเนี่ยออกแบบการซับเสียงไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วออฟฟิศสมัยใหม่นะฮะส่วนใหญ่จะมีพวกฉนวนซับเสียงนี่อยู่แล้วนะครับแต่กรณีที่ไม่ได้ออกแบบไว้หรือว่า บางทีอาจจะไปเอาอาคารอย่างอื่นมาดัดแปลงเป็นออฟฟิศเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้มีการออกแบบระบบซับเสียงไว้เนี่ยก็อาจจะต้องหาวิธีการซับเสียงนะฮะพรมก็เป็นอันหนึ่งที่ซับเสียงได้นะฮะต้นไม้นะครับก็เป็นอันหนึ่งที่ซับเสียงได้นะครับหรือบางทีก็ ใช้แผ่นซับเสียงเลยก็มีนะฮะที่เราเห็นในห้องอัดนะครับพวกนั้นก็เอามาใช้ได้โดยนี้แผ่นซับเสียงก็มีหน้าตาสวยงามกว่าสมัยก่อนเยอะพอสมควรนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือใส่หูฟังตัดเสียงนะครับซึ่งนี้ก็เป็นวิธีการที่ออกจะง่ายที่สุดนิดหนึ่งเพราะเราสามารถพาเรียกว่า environment ของความเงียบเนี่ยไปทุกที่ของเราได้นะครับคือถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในที่ทำงานได้เนี่ยวิธีนี้ก็ง่ายสุดนะฮะใส่หูฟังตัดเสียงก็เลือกหูฟังที่มีระบบ noise cancellation ดีๆนะครับจะช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ และทำให้เราสามารถโฟกัสกับงานได้มากขึ้น นอกจากนี้การใส่หูฟังเป็นการสร้างพื้นที่ส่วนตัวด้วยนะครับคือเหมือนที่ผมเคยกล่าวไว้ในหลาย อี พี ก่อนหน้านี้ว่าการใส่หูฟังเนี่ยเป็นเหมือนการแสดงออก ว่าเราอยู่ในโหมดที่เรียกว่า do not disturb นะฮะตอนนี้เราไม่อยากถูกรบกวนนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างจะเข้าใจในประเด็นนี้นะฮะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างจะ สากลพอสมควรนะครับ พอพูดถึงหูฟังแล้วก็ต้องขอพูดถึงสปอนเซอร์ของเราใน อี พี นี้อย่าง Sony นะครับที่เป็นผู้พัฒนาหูฟังที่มีระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Digital Active Noise Cancellation ระดับแถวหน้า ซึ่งผมก็พูดถึงหูฟัง Sony อยู่เป็นประจำนะครับหูฟัง Sony นี่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหูฟังที่ทำเรื่องระบบตัดเสียงได้ดีมากที่สุดแบรนด์หนึ่งที่ผมเคยทดลองใช้มาเลยนะฮะผมนี่เป็นคนที่มีหูฟังพวกเอ่อต่างๆนานานี้ทั้งเป็นแบบเอ่อ in ear true wireless โอ้เยอะมากสารพัดเยอะจริงๆนะเป็นคนที่มีหูฟังเยอะมากต้องบอกว่า Sony เนี่ยทำเรื่องนี้ได้ดีมากจริงๆนะครับ รวมถึง Sony เองเนี่ยมีเทคโนโลยีการตัดเสียงรบกวนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างเช่นหูฟังแบบ True Wireless รุ่นที่เป็นที่นิยมกันอยู่อย่าง Sony ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ทรี นะฮะที่ใช้ชิปประมวลผลของตัวเองคู่กับไมค์รับเสียงที่ทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์จับความถี่เสียงที่ไม่จำเป็นต่อการได้ยิน แล้วปล่อยคลื่นออกมาหักล้างกันทำให้สามารถตัดเสียงรบกวนจากข้างนอกไม่เข้าไปในหูได้นะครับความน่าสนใจของหูฟังรุ่นนี้คือมีโหมด Adaptive Sound Control ที่สามารถ detect ได้ว่าเรากำลังนั่งหรือว่ากำลังเดินนะฮะเพื่อให้เสียงภายนอกเข้ามาได้แต่กรณีที่สมมุติเรากำลังเดินอยู่เนี่ยนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุมันเสียงภายนอกเข้ามาได้บ้างนะฮะและยังมีระบบ Quick Attention ที่เราสามารถเอานิ้วแตะหูฟังค้างไว้ ระดับมันจะลดเสียงเพลงข้างในเพื่อเราสามารถคุยกับคนรอบข้างได้นะฮะ แม้ว่าเราจะอยู่ในโหมดของการตัดเสียงภายนอกอยู่ก็ตามนะฮะ และ Sony ก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการ Customize เสียงสำหรับแต่ละบุคคลได้นะครับด้วยการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน Sony Headphone Connect ทำให้เราสามารถตั้งค่าการตัดเสียงได้ถึง ยี่สิบ ระดับนะครับแตกต่างกันไปตามกิจกรรมที่เราทำ ทำให้เราได้ประโยชน์ จากฟังก์ชันการตัดเสียงได้สูงสุดนะฮะสามารถใช้ฟังก์ชันการตัดเสียงเนี่ยได้ทุกกิจกรรมทั้งวันเลยไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ในออฟฟิศนะฮะอยู่ริมถนนอยู่ร้านกาแฟหรือทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับ นอกจากนี้ยังมีพวก Smart Function อื่นๆที่ละเอียดมากนะครับเช่นแนวเพลงที่แต่ละคนชอบฟังนะฮะการตั้งค่าการใช้งานตามมือข้างที่ถนัด นะครับซึ่งสามารถทำให้เรามีคุณภาพในการฟังเพลงที่ดีนะฮะและยังมีความสะดวกในการใช้งานเนี่ยเหมาะสมกับคนที่ชอบเปิดเพลงคลอขณะกำลังทำงานไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจสามารถดูข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Sony โดยดูจากลิงก์ใน description ของ podcast อี พี นี้ได้เลยนะครับ และผู้ที่แจ้งว่ามาจาก Mission To The Moon นะฮะสามารถใช้ promo code ในการลดราคานะครับ Mission ห้าร้อย นะฮะรับส่วนลด ห้าร้อย บาทนะครับภายในวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นโดยสามารถคลิกเข้าไปใช้สิทธิ์ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ Mission ห้าร้อย นะฮะรับส่วนลด ห้าร้อย บาทภายในวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับโดยคลิกเข้าไปใช้สิทธิ์ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับรวมถึงสามารถร่วมสนุกนะฮะในการลุ้นรับหูฟังรุ่น ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ทรี นะครับ หนึ่งรางวัลนะฮะและ ดับเบิลยู เอฟ เอส พี แปดร้อย เอ็น อีกหนึ่งรางวัลจากทาง Sony ด้วยนะครับโดยคอมเมนต์ที่โพสต์ของ อี พี นี้ใน Facebook Fanpage Mission To The Moon นะครับว่าคุณมีวิธีคลายเครียดจากเสียงรบกวนอย่างไรนะฮะผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับคอมเมนต์นะครับใน โพสต์ของ อี พี นี้ในใน Facebook Fanpage Mission To The Moon ว่าคุณมีวิธีคลายเครียดจากเสียงรบกวน อย่างไรนะฮะแล้วเราจะมารุ้นหูฟังจาก Sony กันนะครับผม แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่เล็กน้อยเนี่ยนะครับแต่เราพอทราบนะว่าเสียงรบกวนเนี่ยแม้ว่าจะไม่เยอะทำให้เราเสียเอ่อแม้ว่าเสียงรบกวนอาจจะไม่เยอะเนี่ยนะครับแต่มันทำให้เราเสียสมาธิ เกิดความเครียดนะครับแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราแย่ลงนะครับแต่ว่าถ้าหากเราแก้ ที่ปัจจัยภายนอกอาจจะลำบากนิดหนึ่งเราอาจจะต้องมาแก้ที่การหาหูฟังดีๆเอาไว้คัดกรองคุณภาพเสียงที่เราอยากฟัง สร้างพื้นที่ส่วนตัวทางเสียงให้กับเราให้เรามีคุณภาพในการทำงานที่ดีขึ้นนะครับเพราะอย่างที่เคยมีคนกล่าวว่าเราสามารถหลับตาเมื่อไม่อยากเห็นได้แต่เราไม่สามารถหลับหูเมื่อไม่อยากได้ยินนะครับ แต่ว่าหูฟังตัดเสียงนี่แหละครับที่จะช่วยให้เราสามารถกั้นเสียงภายนอกที่คุณไม่ต้องการได้ยินได้ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by แป้งพัฟศศิมูสเมลโล่